วันนี้นะคะอาจารย์รักษ์ก็จะมาดีใจกับคนดวงดีมีโชคนะในวันที่1 ธันวาคม 2565 กันค่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นๆกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นดวงของท่านใดบ้างแต่อย่าลืมนะคะอาจารย์รักษ์ขอให้ทุกท่านส่งหัวใจให้กับอาจารย์รักษ์สักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยค่ะนะคะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้เนาะทีนี้กดกันแล้วใช่ไหมคะเมื่อกดกันแล้วมาฟังกันค่ะว่าคุณจะเป็น1ใน3ลำดับของคนดวงดีมีโชคในวันที่1 ธันวาหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าลำดับที่1เนี่ย อาจารย์รักษ์เนี่ยยกให้กับคนที่เกิดวันราหูเลยหรือวันพุธกลางคืนเพราะว่าดวงคุณนะคะมีโอกาสที่จะได้โชคใหญ่ได้จับเงินก้อนโตนะคะจะมีจังหวะดีๆเดินเข้ามาถึงเนื้อถึงตัวแบบ ไม่คาดคิดคาดฝันเลยนะคะเรียกว่าเป็นดวงรับทรัพย์กันจนกระเป๋าตุงกันเลยนะคะช่วงนี้นะคนที่เกิดเป็นพุธกลางคืนค่ะมันทำบุญบ่อยๆนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้เราเนี่ยค่ะมีความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็วนะคะเอาละค่ะเราจะมาดูกันว่าแล้วในลำดับที่2เนี่ยอาจารย์รักษ์เนี่ยยกให้คนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะเป็นอีกวันหนึ่งนะที่เฮงเฮงเฮงนะคะไม่แพ้กันเลยเรียกว่าความร่ำรวยเนี่ยมันอยู่ตรงหน้าคุณแหละจะหยิบจะคว้าอะไรเนี่ยมันก็ได้ดังที่เราตั้งอกตั้งใจไว้นะคะช่วงนี้นะคิดนิดนึงค่ะคิดดีมีจิตที่เมตตามันทำทานกับคนยากไร้นะคะเงินทองโชคลาภก็จะคว้ามาได้อย่างรวดเร็วคว้ามาได้อย่างง่ายดายด้วยเช่นกัน สำหรับลำดับสุดท้ายนะคะลำดับที่3เนี่ยอาจารย์รักษณ์คะให้กับคนที่เกิดวันเสาร์เพราะว่าวันเสาร์เนี่ยรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นคนดวงดีมีโชคติดๆกันเลยนะมันมีโชคทั้งในเรื่องของการงานการลงทุนและการเสี่ยงโชคโชคลาภจ่อเข้ามาถึงประตูบ้านนะคะช่วงนี้ดวงดีนะคะส่งผลให้ได้รับเงินรับทองกัน ก็อย่าลืมนะคะดวงดีแบบนี้ ต้องแบ่งทำบุญทำทานรวมถึงการนำเงินไปให้กับผู้มีพระคุณด้วยนะคะจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายอะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะตรงนี้จะเป็นการต่อโชคลาภให้คุณในงวดต่อไปนะคะก็ดีใจคนที่เกิดวันเสาร์ด้วยนะคะ เป็นไงคะ3ลำดับนะคะยินดีนะคะกับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันอาทิตย์แล้วก็วันเสาร์นะคะเรียกว่าเป็นดวงคนดวงดีมีโชคเลยทีเดียวแหละท่านอื่นอย่าเสียใจอย่าน้อยใจค่ะนะคะเพราะดวงของคุณอาจจะเป็นในวัน ที่16 ธันวาในครั้งหน้าก็ได้นะคะช่วงนี้ ก็หมั่นทำบุญนะคะหมั่นให้ทานเพราะอานิสงส์ตรงนี้ มันก็สามารถทำให้คุณเป็นคนที่ดวงดีมีโชคลาภได้ด้วยเช่นกัน เอาละค่ะแล้วเรามาดูกันนะคะว่าในครั้งหน้าคุณจะเป็น1ใน3ของคนดวงดีมีโชคหรือเปล่าครั้งนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะทุกท่านที่ส่งรูปหัวใจมาให้อาจารย์รักษ์ทุกท่านที่ช่วยแชร์ให้กับอาจารย์รักษ์นะคะใครที่ชมคลิปนี้ใครที่ส่งหัวใจใครที่กดแชร์ให้ขอให้โชคดีรับเงินรับทองรับทรัพย์กันทุกคนสวัสดีค่ะ